ตับและตับอ่อนอักเสบเรื้อรังจากพิษแอลกอฮอล์ ตับและตับอ่อนคืออวัยวะที่หากเกิดความผิดปกติแล้วอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนที่อันตรายต่อร่างกายได้หลายอย่าง ตั้งแต่เกิดภาวะอักเสบเฉียบพลัน อักเสบเรื้อรัง เกิดก้อนเนื้องอกหรือซีสต์ ถุงน้ำ หรือโรคร้ายอย่างมะเร็งได้ นอกจากนี้แอลกอฮอล์ยังเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ตับและตับอ่อนเกิดภาวะอักเสบทั้งเฉียบพลันและเรื้อรัง เกิดอันตรายต่อร่างกายจนอาจถึงแก่ชีวิตได้ อาทิเกิดภาวะอักเสบชนิดรุนแรงจนตับวายเฉียบพลัน หรือเกิดตับแข็งและเป็นมะเร็งตับ นอกจากอันตรายที่เกิดต่อตับและตับอ่อนโดยตรงแล้ว ยังสามารถเกิดผลกระทบต่อระบบต่างๆของร่างกายได้แก่ ระบบทางเดินอาหาร หัวใจและหลอดเลือด ไต ต่อมไร้ท่อ การแข็งตัวของเลือดผิดปกติ จนไม่สามารถห้ามเลือดได้ เมื่อเกิดมีภาวะเลือดออก ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเกิดการติดเชื้อรุนแรงได้ เหล่านี้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ดังนั้นการวินิจฉัยและให้การรักษาอย่างถูกต้องทันท่วงที จึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง ช่วยลดภาวะแทรกซ้อนและลดอัตราการเสียชีวิตลงได้ ปัญหาชวนปวดตับ ส่วนใหญ่โรคที่ส่งผลให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับตับ เกิดได้จากหลายสาเหตุ แต่ที่เป็นสาเหตุอันดับต้นๆคือ หนึ่ง การดื่มแอลกอฮอล์ พบว่าผู้ชายมีปัจจัยเสี่ยงที่จะเป็นโรคตับแข็งและมะเร็งตับสูงกว่าผู้หญิง ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปริมาณในการดื่ม หากดื่มในปริมาณสูงต่อเนื่องเพียงสองสัปดาห์สามารถทำให้เกิดไขมันพอกตับ หรือดื่มต่อเนื่องอย่างน้อย ห้า ปี ด้วยปริมาณตั้งแต่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ กรัมต่อวันในเพศหญิง หรือตั้งแต่ สี่สิบ ถึง ห้าสิบ กรัมต่อวันในเพศชาย ก่อให้เกิดภาวะตับแข็งได้ ผลร้ายของแอลกอฮอล์ที่มีต่อตับแตกต่างกันในแต่ละคน ไม่ว่าจะเป็นปริมาณของการดื่มและปัจจัยที่เกี่ยวข้อง การดื่มแอลกอฮอล์ขณะท้องว่างจะมีผลเสียต่อตับมากกว่าดื่มพร้อมอาหาร หลายคนอาจมีข้อสงสัยว่าแอลกอฮอล์เข้าไปกระตุ้นทำให้เกิดกระบวนการเป็นพิษต่อตับ จนกลายเป็นไขมันพอกตับ ตับแข็ง ตับวาย และมะเร็งตับได้อย่างไร เนื่องจากในกระบวนการย่อยจะมีกระบวนการที่เป็นขั้นตอนการดื่มที่ตับไม่สามารถย่อยสลายได้สมบูรณ์ ทำให้สารตกค้างในกระบวนการย่อยคั่งค้าง ซึ่งสารดังกล่าวนี้เป็นพิษทำลายเซลล์ตับ ขัดขวางการทำงานของตับ การสลายของไขมันทำให้ไขมันสะสมในเซลล์ตับเพิ่มขึ้น หรือที่เรียกว่าภาวะไขมันพอกตับ แต่ถ้าหยุดดื่ม ตับก็จะกลับเข้าสู่ภาวะปกติได้ เพราะตับสามารถซ่อมแซมตัวเองได้ แต่ถ้ายังดื่มแอลกอฮอล์ต่อไปจนเซลล์ตับเกิดการอักเสบเรื้อรังจนซ่อมแซมตัวเองไม่ได้ เกิดเนื้อเยื่อพังผืดหรือแผลเป็นในตับ กลายเป็นตับแข็ง ตับวาย พัฒนาเป็นมะเร็งตับในระยะท้ายของโรคได้ สอง พันธุกรรม โรคทางพันธุกรรมบางอย่างส่งผลต่อการสร้างอวัยวะตับไม่สมบูรณ์ หรือบกพร่องในการสร้างเอนไซม์ในตับ เกิดของเสียสะสมในเนื้อตับอย่างต่อเนื่องจนทำให้ตับเสื่อม ตับแข็ง และเกิดมะเร็งตับได้ สาม โรคประจำตัว โรคเลือด โรคไวรัสตับอักเสบ บี และ ซี หากดื่มแอลกอฮอล์จะยิ่งส่งผลให้การดำเนินของโรคลุกลามอย่างรวดเร็วขึ้น จนเกิดตับแข็งและมะเร็งตับได้เร็วขึ้น สี่ การรับประทานอาหารที่มีสารก่อมะเร็ง อาทิอาหารที่ปนเปื้อนเชื้อราที่สร้างสารอัลฟาทอกซิน หรืออาหารปิ้งปิ้งย่างย่างเกิดความไหม้เกรียม อาหารที่มีส่วนผสมของดินประสิว และอาหารสุกๆดิบๆ ที่ทำจากปลาน้ำจืดในภาคอีสานส่งผลให้เกิดพยาธิใบไม้ในตับ ตับแข็ง และมะเร็งท่อน้ำดี ห้า สูบบุหรี่ หก ทานยา สมุนไพร หรือสารเคมีบางชนิด อาทิทานยาแก้ปวดพาราเซตามอลในปริมาณมากเกินขนาด อาจก่อให้เกิดสารพิษในตับ อีกกลุ่มคือ ยาสมุนไพรที่สกัดมาในรูปแบบต่างๆ ไม่ทราบชนิดและปริมาณของตัวยาที่ผสมอยู่ ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงยาสมุนไพรที่ไม่มีที่มาที่ไปอาจเป็นอันตรายถึงขั้นตับวายได้ อันนี้ก็ขอแบ่งปันนะคะ ยาสมุนไพรนี่เวลาที่กินเราก็ไม่ควรจะกินต่อเนื่องกันยาวๆนะคะ อาจจะกินประมาณสักสูงที่สุดประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หยุดกินนะคะ แล้วก็ว่ากันแล้วค่อยกินใหม่ได้ อย่าว่ากินต่อเนื่องกันเป็นอาทิตย์แล้วก็เป็นเป็นเดือนๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ ทุกๆอย่างนะคะ ยาสมุนไพรนะคะ ถ้าเรามีอาการเราอาจจะกินได้ สามสี่ วันไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะ เราก็หยุด นะคะ หยุดประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์ หรือว่าถ้านั้นก็ สองสาม อาทิตย์เลยก็เราค่อยกินใหม่ให้ร่างกายขับสารพิษออกมาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยกินใหม่นะคะ อย่ากินแบบว่ายาวๆต่อเนื่องกันไปไม่ได้ แม้แต่ยาพาราเซตามอลนี่ก็เหมือนกันนะคะ เวลาที่เราปวดเนี่ยเขาจะมีเขียนไว้เลยว่าว่าไม่กินไม่กินเกินติดต่อกันห้าวันนะคะ สูงสุดไม่เกินอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ ห้าวันนะคะ ยาพาราอย่ากินแบบว่าปวดนิดนึงก็กินปวดนิดนึงก็กินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องให้ร่างกายเขาซ่อมแซมตัวเขาเองด้วยนะคะ ไม่ว่ายาสมัยใหม่หรือว่ายาสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่นะ กินแล้วก็จะมีต้องมีช่วงพักบ้างให้ร่างกายแบบสลายออกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินใหม่นะคะ อย่ากินต่อกันไปนานๆไม่หยุดเลยกินทุกวันทุกวันอย่างนี้ก็ไม่ได้มันจะสะสมในร่างกายนะคะ ทุกวันนี้พี่เล็กจะทำคลิปนะคะ ลง YouTube ทุกวันค่ะ ไม่เว้นวันนะคะ วันละสามคลิปค่ะ คลิปแรกจะลงตอนช่วงเช้านะคะ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ คลิปที่สองจะลงตอนบ่ายๆนะคะ ประมาณบ่ายสามโมงสิบห้าค่ะ สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ คลิปที่สามจะลงตอนหัวค่ำนะคะ เกือบเกือบสองทุ่มค่ะ สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีค่ะ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์สามารถนำไปแชร์หรือว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆและก็คนที่คุณรักได้นะคะ เป็นกำลังใจให้พี่เล็กในการทำคลิปดีๆได้ทุกวันด้วยการกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยค่ะ ติดต่อพี่เล็กได้สี่ช่องทางนะคะ พี่เล็กได้ให้ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Instagram ไอ จี Twitter หรือเข้ามาคุยกันใน LINE ได้ค่ะ พี่เล็กจะเป็น LINE แอดนะคะ มีแอดด้วยค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code นะคะ พี่เล็กให้ไว้นะคะ มุมขวามือด้านล่างนะคะ สแกน คิว อาร์ Code นะคะ แล้วเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามข้อมูลต่างๆได้ค่ะ หรือจะเข้ามาส่งสติกเกอร์แล้วก็เข้ามาคุยอะไรกันได้นะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาคุยแล้วมาสอบตอบคำถามทันทีเลยค่ะ หรือจะฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะคะ จะถามข้อมูลต่างๆ อะไรก็สอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ พี่เล็กเห็นก็จะรีบเข้ามาตอบทันทีเลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ